สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ VlogPP125 ครับผมเม่นเป็นผู้ดำเนินรายการวันนี้ครับวันนี้เป็นตอนที่ 3 กับภาษารอบโลก ใครสนใจเกี่ยวกับภาษาโดยทั่วไปหรือสนใจเกี่ยวกับการเรียนภาษาติดตามซีรีส์นี้ได้ครับวันนี้เราจะมาล้วงลึกภาษาจีนกับภาษาญี่ปุ่นกันครับแน่นอนว่าเราก็ต้องการผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาจีนซึ่งวันนี้ก็คือเกมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้เชี่ยวชาญสักเขินเลยก็ยังไม่เชี่ยวชาญขนาดนั้นแต่เอาเป็นว่าได้ใช้บ่อยแล้วกันครับ <laughs> ก็น่าจะพอเล่าเรื่องหลายๆอย่างได้อยู่
ครับอย่างน้อยก็น่าจะใช้บ่อยกว่าที่ผมเคยใช้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าวันนี้เกมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาจีนแล้วผมเป็นด้านภาษาญี่ปุ่นแล้วกัน วันนี้นะครับเราจะมาเปรียบเทียบภาษาจีนกับภาษาญี่ปุ่นในเรื่องของคำทักทายครับไม่ใช่แค่ว่าจะมาบอกว่าคำทักทายในภาษาเหล่านี้พูดว่าอะไรแต่เราจะมาล้วงลึก ว่าคำหรือวลีเหล่านี้นะครับมีความหมายตามตัวอักษรยังไงเพื่อที่เราจะได้เห็นว่าในคำทักทายพวกนี้มีเบื้องหลังเกี่ยวกับแนวความคิดหรือวัฒนธรรมของภาษาต่างๆยังไงบ้างครับพอดแคสต์ครั้งนี้นะครับถ้าเกิดใครสนใจอยากดูด้วยว่าคำต่างๆที่เราแนะนำในวันนี้เขียนอย่างไรพูดยังไงโดยละเอียดนะครับเชิญดูได้ที่วิดีโอบน YouTube ของเรานะครับลิงก์อยู่ในคำอธิบายครับโอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเกม คำทักทายทั่วไปคำทักทายในภาษาจีนพูดว่ายังไงครับทั่วๆไปเลยเอาแบบสมมติว่าเราเปิดหนังสือเรียนหน้าแรกบทที่1
คือถ้าเกิดอย่างนั้นทุกคนก็จะรู้แหละเพราะว่ามันเป็นกราฟิกทั่วโลกเวลาทักทายภาษามันก็คือหนีเห่าแหละครับตัวหนีเห่าเนี่ยจริงๆ แต่พอเอาเข้าจริงๆอ่ะมันไม่ได้ถูกใช้ในบริบทชีวิตประจำวันเท่าไหร่นะมันจะเป็นคำที่ดูแล้วเป็นทางการหรือแบบเจอกันครั้งแรกหรือแบบว่าอยากให้เกียรติเขาจะใช้คำนี้แต่ถ้าอยากให้เกียรติเขาสูงกว่านี้ก็จะมีอีกคำหนึ่งคือหนินเห่าอันนี้คือเป็นคำทั่วไปที่ใช้แต่มันก็จะมีอีกหลายแบบเหมือนกัน
โอเคครับก็คือหนีห่าวหรือหนินห่าวคือปกติใช้แต่ว่าก็คือไม่ได้เป็นคำที่คนปกติใช้กันทั่วไป แล้วคนปกติทักทายกันยังไงอะฮะ
อืม มันขึ้นอยู่กับความสนิทด้วยแหละฮะคือถ้าเกิดว่าเราใช้หนีเห่าไปเลยอะมันจะรู้สึกว่าเอ้ยฉันกับเธอก็รู้จักกันแล้วมาหนีเห่ากันทำไมบางทีเนี่ยเขาตัดคำว่าหนีเปลี่ยนเป็นชื่อหรือเปลี่ยนเป็นแซ่เช่นแบบสมมติว่าโอเคเรารู้จักคนแซ่หวังก็เป็น เสี่ยวหวังเห่าอะไรเงี้ยตอนเช้าหรือก็อาจจะโอเคจะมีช่วงสวัสดีตามเวลาเนี่ย มันก็เคยมีคนบอกว่ามันมีทุกเวลานะแต่ว่าจากที่เราเจอมาจริงก็ใช้แค่ตอนเช้าบางทีอาจจะตัดสั้นเหลือแค่คำเดียวคือคำว่าเช้าคือเจ้าแค่นั้นเจอกันแค่นั้นแล้วก็เดินไปก็มีเหมือนกัน แต่ในทางภาษาญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะสตริกตรงนี้มากกว่าหรือเปล่าฮะ
ใช่คือภาษาญี่ปุ่นเป็นคืออย่างแรกเลยภาษาญี่ปุ่นไม่มีคำที่เทียบเท่ากับคำว่าหนีห่าวนะครับคือไม่มีคำทักทายที่แบบใช้ได้ทั่วไปใช้ได้ตลอดเวลาภาษาญี่ปุ่นคำทักทายเนี่ยจะใช้ตามเวลาหมดเลยก็จะมีตอนเช้าเช่นโอไฮโอโกไซมัสตอนกลางวันคอนนิจิวะแล้วก็ตอนเย็นคมบังวะซึ่งคนก็จะใช้กันเป็นปกติอะครับโดยเฉพาะเวลาเราเจอกับคนที่ไม่ได้สนิทมากขนาดนั้นไม่ได้แบบเป็นเพื่อน เล่นหัวกันได้อะไรประมาณเนี้ยก็จะใช้คำพวกนี้เลยแบบคำโอไฮโอโกไซมัสคอนนิจิวะคอนบังวะคือใช้กันเป็นปกติทั่วไปก็จะเป็นสิ่งที่ต่างกับภาษาจีนแล้วมีเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับคำว่าโอไฮโอโอไฮโอโกไซมัสในภาษาญี่ปุ่นอย่างหนึ่งนะครับคือนอกจากที่โอไฮโอโกไซมัสเนี่ยมันแปลตามตัวว่ามาเช้าจังนะครับหรือว่าเร็วจังนะครับอะไรอย่างเงี้ยครับคำว่าฮายะภาษาญี่ปุ่นแปลว่าเร็วนะฮะเร็วแบบไม่ได้แปลว่ารถขับเร็วแต่หมายความว่าเรามาเร็วหรือว่าเวลาเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับ
แบบมาก่อนเวลาประมาณนั้น
ใช่ คืออาจจะไม่ได้มาก่อนเวลา คือมาตรงเวลาอะไรประมาณเนี้ยฮะคำว่าโอไฮโอเนี่ยไม่ได้ใช้เฉพาะตอนเช้าอย่างเดียว เพราะว่ามันแปลว่าเวลาเร็วหรือว่าตามเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือคำนี้เนี่ยจะใช้ในกรณีอื่นด้วย อย่างเช่น เวลาที่เราเพิ่งไปถึงที่ทำงาน หรือว่าเพิ่งไปถึงชมรมเพื่อจะเริ่มงานหรือเริ่มทำกิจกรรมอะไรบางอย่างเนี่ย ถึงแม้จะไม่ใช่ตอนเช้า ก็มีคนใช้คำว่าโอไฮโอเป็นคำทักทายเหมือนกันครับ
อืมอันนี้เพิ่งรู้
ใช่ก็คือน่าสนใจมากอย่างเช่นอ่ะสมมติว่าเราทำงานร้านอาหารแต่ว่ากะเราเริ่ม2 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยเราไปถึงที่ร้านอาหารเราไปเจอกับโอเคไปเจอกับหัวหน้าที่ร้านอาหารแล้วก็ทักทายว่าโอไฮโอโกไซมัสโอไฮโอ ได้ถ้าเกิดจะพูดได้ถูกก็คือเราควรจะทักทายด้วยคำว่าคมบังวะซึ่งเป็นคำทักทายตอนเย็นแต่ว่า
อือฮึ
มีคนที่ใช้คำว่าโอไฮโอด้วยซึ่งก็เป็นเรื่องที่ไม่แปลก
อืมก็คือนี้ใช้กันทั่วไป
ใช่กึ่งทั่วไปใช่
คือสำหรับเราอยู่ดีมีคนมาบอกว่าแบบสวัสดีตอนเช้าคือถ้าแปลเป็นภาษาไทยตรงตัวมันก็คงรู้สึกแปลกๆเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าความหมายของมันไม่ได้ตรงตัวแปลว่าตอนเช้าแบบเวลาก่อนเที่ยงไงมันแปลว่าเร็วหรือว่ามาตรงเวลาตามเวลาก่อนเวลาอะไรประมาณเนี้ยครับ
เออกำลังคิดอยู่ว่าของภาษาจีนจริงๆอ่ะเรื่องของเวลาเนี่ยมันก็มีคือเคยเรียนมาเหมือนกันว่าแบบว่าเอ้ยมันก็มีคนที่แบบจะพูดบ้างแหละแต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆจากประสบการณ์ที่เราเจอหรือว่าดูในซีรีส์เนี่ยแทบจะไม่เจอเลยด้วยซ้ำคือมันจะมีตั้งแต่บอกเวลาโอเคก่อนเที่ยงหลังเที่ยงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายมันจะมีอยู่แค่สองเวลาที่ควรจะพูดก็เช่นแบบตอนเช้าก็จะมีเจ้าช่างหาว หรือว่าก็คืออย่างที่ใช้เจ้าเมื่อกี้ที่เราบอกก็คือแบบเป็นชื่อแล้วก็เจ้าอ่ะผู้จัดการหลี่อ่ะหลี่จิ้งหลี่ฮาวหลี่จิ้งหลี่เจ้าอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็อีกคำหนึ่งที่ใช้ก็คือแบบราตรีสวัสดิ์ไปเลยก็คือหวานอันคือหวานอันอะหวานแปลว่าเย็นแปลว่าค่ำอันแปลว่าคือมันน่าจะหมายจากคำว่าผิงอันที่แบบว่าแบบสงบสุขแบบปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ที่ได้ยินเนี่ยก็คือจะประมาณนี้มากกว่าคำเวลาอื่นๆเนี่ยถ้าถามว่ามันก็มีคนเคยสอนว่าโอเคช่างหูห่าวเสี่ยหูห่าวแต่เอาเข้าจริงๆอ่ะไม่เจอความน่าสนใจของภาษาจีนจริงๆมันจะไปอยู่คำทักทายที่ไม่ใช่คำที่เป็นคำทักทายปกติจะเป็นคำถามไถ่พวกสารทุกข์ถูกดิบมากกว่า แบบบางทีอ่ะสมมุติว่าเราเจอป้าที่อยู่แบบข้างล่างเฝ้าหอเงี้ยเขาอาจจะไม่ได้ทักเรานะว่าเจ้าหรือเห่าอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะถามไปเลยว่ากินข้าวยังจะไปเรียนเหรอไปไหนมากลับมาแล้วเหรอคือเขาถามแบบนี้ไปเลยคือเป็นประโยคคำถามซึ่งแบบเราก็จะได้ความรู้สึกเนี้ยกับอารมณ์เหมือนป้าข้างบ้านในประเทศไทยที่แบบ
อืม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 
เจอกันตอนเช้าก็ถามว่าโอเคไปเรียนแล้วเหรอทั้งที่ความจริงคือมันชัดเจนในตัวมันอยู่แล้วว่าเราออกไปก็ไปเรียนหรือไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ให้ความรู้สึกคล้ายๆกับไทยมากกว่าญี่ปุ่นเนอะเพราะว่าอย่างไทยเนี่ยถ้าเกิดแบบเราเจอคนที่ แบบอย่างที่เกมว่าคือว่าเราเจอป้าข้างบ้านหรือว่าเราเจอคนที่รู้จักในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยคนก็จะบางทีก็จะทักทายด้วยคำทักทายประมาณนี้ถูกไหมครับคือแบบเราไม่ได้ทักทายด้วยคำว่าสวัสดีกันบ่อยขนาดนั้นเนอะความจริงในประเทศไทย
ใช่ใช่มันทำให้กลายเป็นว่าคำว่าหนีเห่ากับหนินเห่ามันกลายเป็นคำที่ทางการทางการ ซึ่งอย่างหนินเห่าเนี่ยเราจะเจอได้บ่อยมากกับกรณีที่เราไปสวัสดีผู้ใหญ่แล้วเราต้องการความเป็นทางการและอีกกรณีหนึ่งก็คือเราเข้าร้านค้าที่มีระดับหรูระดับหนึ่งอ่ะมันก็เขาก็จะแบบโผล่เข้ามาก็เออหนินเห่าอะไรเงี้ยก็จะพูดไปฮวนหนินกวนหลินยินดีต้อนรับอะไรเงี้ยฮะก็จะใช้คำพวกนี้บ่อย ซึ่งมันแสดงถึงความเป็นทางการ formal แล้วมันก็จะรู้สึกแบบห่างไกล คือคนจีนจะมีความรู้สึกว่าเออฉันสนิทกับเธอฉันเป็นพวกเดียวกับเธอนะ มันก็เลยเป็นที่มาของอะไรพวกเนี้ยแต่ถ้าเป็นเมืองแบบที่เป็นเมืองเมืองอย่างเซี่ยงไฮ้หรือพวกทางอย่างที่เราไปกวางโจวอะไรเงี้ยมันก็มีเหมือนกันที่คนจะใช้แบบคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษไปเลยอย่าง hi hey อะไรเงี้ยเขาก็จะมีใช้เหมือนกัน
อืม อืมคือญี่ปุ่นไม่ใช่คำว่าให้เนอะเพราะว่าคำว่าให้มันไปตรงกับคำว่าถูกต้อง
อ่า
<laughs> แต่ว่าคำว่าก็ใช่ในภาษาญี่ปุ่นอีกแล้วก็เลยใช้ไม่ได้ใช่ใช่แต่ว่าคือมันไม่ได้แปลว่าไม่ได้เป็นคำทักทายนะฮะแต่โอเคถ้างั้นพูดถึงภาษาญี่ปุ่นคำทักทายในกรณีที่ไม่ได้เป็นทางการเนี่ยอย่างที่ว่าคือถ้าเกิดในสถานการณ์ทางการหรือกึ่งทางการอย่างเช่นเราไปที่ทำงานอย่างเงี้ยอ่ะก็จะเป็นสถานการณ์กึ่งทางการเพราะว่าเรารู้จักกับคนนี้ที่ทำงานอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็ยังใช้คำว่าแบบคนนิจิวะ
<laughs> ตรงกับคำที่ใช้บ่อยที่สุดของญี่ปุ่น เออ
คนบังวะอะไรอย่างนี้ตามเวลานะครับซึ่งก็เป็นคำทางการแต่ว่าถ้าเกิดเราไปเจอสมมติเราไปเจอเพื่อนสนิทเนี่ยความจริงเขาก็ไม่ได้ใช้เนาะไม่ได้ใช้คำว่าคนนิจิวะไม่ได้ใช้ คำว่าคมบังวะเท่าไหร่ แต่โอไฮโอโอไฮโอเป็นคำที่แปลกโอไฮโอเป็นคำที่แปลกจริงเพราะคำว่าโอไฮโอเนี่ยเป็นคำที่ใช้ในสถานการณ์ที่ไม่เป็นทางการด้วย
อืมยังไงฮะไม่เป็นทางการแบบไหน
คือเราไปเจอเพื่อนเนี่ยเราก็ทักว่าโอไฮโอก็ได้แต่ว่าเราจะไม่ค่อยทักว่าคนนิจิวะคำว่าคนนิจิวะซึ่งเป็นคำที่ใช้ทักทายตอนเวลากลางวัน
ดูแล้วถูกต้องตามหลักอือฮึ
ใช่ใช่เป็นคำที่ค่อนข้างจะเป็นทางการกว่าถ้าเกิดเป็นตอนเช้าเราไปเจอเพื่อนตอนเช้าเนี่ยพูดโอไฮโอเนี่ยคือไม่แปลกถ้าเกิดไปเจอเพื่อนตอนเที่ยงหรือตอนเย็นพูดคนนิจิวะหรือคงบังวะจะรู้สึกแปลกเพราะว่าบอกว่ามึงมาทำงานหรออะไรประมาณนี้ อ่าฮะ
อ่ะ
ใช่ คือถ้าเกิดถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราเจอเพื่อนในตอนกลางวันหรือตอนเย็นเนี่ยส่วนมากก็จะไม่ได้ใช้คำทักทายพวกนี้เลยก็จะเป็นแบบว่าจะเป็นคำที่แบบไม่เป็นทางการอย่างโยอย่างย่าอะไรอย่างเงี้ยวีสอะไรประมาณนี้ไปเลยคือจะเป็นอาจจะคล้ายๆกับคำว่า hi ภาษาอังกฤษอะไรอย่างงี้เนาะเป็นคำที่เหมือนกับเป็นคำเรียก
เออเออใช่มันจะลดความ formal ไป
ใช่ แล้วนอกจากนั้นก็จะเป็นตามสถานการณ์อย่างเช่นถ้าเกิดเราไปเจอกับคนที่เราไม่ได้เจอกันนานแล้วเนี่ยก็อาจจะใช้คำว่าฮิซาชิบุริฮิซาชิบุริแปลว่าแปลตรงตัวว่านานแล้วนะซึ่งก็คือโอเคไม่ได้เจอกันนานแล้วนะอะไรประมาณนั้น
อ๋อโอเคของจีนนี้ก็มีเหาจิ๋วปูเจี้ยนก็คือแบบไม่ได้เจอกันนานแล้วนะคือน่าจะแปลตรงตัวกว่ากับภาษาไทย
คำว่าจิ๋วน่าจะเป็นตัวเดียวกันกับที่ภาษาญี่ปุ่นใช้คำว่าฮิซาชิบุริเป็นน่าจะเป็นตัวอักษรตัวเดียวกัน
อาจจะตัวเดียวกันนะฮะไว้เทียบคันจิในสไลด์ให้ดูอีกทีแล้วกัน
ใช่ <laughs> ครับตอนนี้ถ้าเกิดใครดู YouTube อยู่ก็จะเห็นนะครับว่าเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่า อ่าฮะ
โอเค
โอเค
เออ
อืมคือน่าสนใจในภาษาญี่ปุ่นกับภาษาจีนนะมีความน่าสนใจตรงที่ใช้อย่างภาษาญี่ปุ่นใช้ตัวอักษรจีนด้วยเนี่ยก็ทำให้สามารถเทียบกันพอได้บ้าง
อืมใช่ใช่มันจะมีความรู้สึกเหมือนแบบจะพูดไงดีอะคือในประโยคอะอย่างคนจีนถ้าไปอ่านภาษาญี่ปุ่นอย่างของเราเรียนภาษาจีนมาเราก็จะเดาได้ว่าโอเคประโยคนี้นะอย่างน้อยมันมีเกี่ยวกับสามอย่างเช่นแบบประโยคนี้เราไม่รู้ว่าเกี่ยวอะไรกับแมวกับกินกับปลาแต่เราไม่รู้ว่าปลากินแมวแมวกินปลาหรืออะไรเงี้ยอาจจะต้องมานั่งไล่ตามไวยากรณ์อีกทีหนึ่งแต่อย่างน้อยรู้ว่าในประโยคเนี้ยมีไอ้พวกเนี้ยอยู่
อ่าโอเค คือรู้เหมือนกับเพราะว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะใช้ตัวอักษรจีนในคำนามหรือว่าคำกริยาที่เป็นคำหลักในประโยคซะส่วนมากนะจะไม่ได้ใช้ในส่วนของไวยากรณ์เพราะฉะนั้นคนจีนถ้าเกิดอ่านญี่ปุ่นคนที่รู้ภาษาจีนอ่านภาษาญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะอย่างที่เกมว่าคือพอรู้ว่าในประโยคนี้ มีเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง
สิ่งที่ไม่รู้เลยคือเรื่องเวลาของ tense นั้นๆจะไม่รู้เลยที่เราเคยดูใช่เพราะว่าภาษาญี่ปุ่นอะคือ
อ่าเออใช่ใช่ใช่
tense มันเป็นฮิรางานะและเป็นการผันไปสมุด
ถูกต้องถูกต้องจะต่างกันกับภาษาจีนใช่ใช่
ซึ่งแบบอันเนี้ยเดาไม่ออก ภาษาจีนใกล้ภาษาไทยมากกว่าจะแค่เติมคำว่าแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยมากกว่า ทีนี้กลับมาเรื่องคำทักทายต่อถ้าอย่างนั้นโอเคถ้าอย่างเรื่องการล่ำลาล่ะการล่ำลาคือพูดถึงทักทายก็คือแบบเราเจอกันแล้วมันก็ต้องมีการล่ำลาของญี่ปุ่นอ่ะมันจำคือคำที่ติดหูมากเลยจริงๆมันตั้งแต่แบบคนพยายามจะเอามาทำเป็นเพลงในไทยมี pop culture อย่างคำว่าไซโยนาระอย่างเงี้ยอันเนี้ยสงสัยส่วนตัวว่าแล้วไซโยนาระเนี่ยมันคือลาจากตลอดกาลจริงๆหรือเปล่าหรือว่ามันหมายความว่าไงกันแน่
คือคำว่าไซโยนาระเนี่ยคือความจริงผมไป อยู่ญี่ปุ่นมานานเนี่ยคือกลับกันคือ รู้สึกแปลกตรงที่ว่าโอเคตอนที่ไปตอนแรกรู้สึกว่าคำว่าไซโยนาระเนี่ยเป็นคำที่คนไม่ค่อยใช้กันมีความมีอารมณ์เหมือนว่าโอเคลาก่อนแบบไม่รู้จะได้เจอกันอีกหรือเปล่าแต่ว่าผมว่ามันแล้วแต่ taste ของแต่ละคนด้วยนะว่าคนนี้ชอบใช้คำนี้หรือเปล่าเพราะว่าเจอบางคนใช้คำว่าไซโยนาระตลอดเวลาก็มีเป็นคำที่จะไม่ค่อยได้ใช้กับไม่ได้ใช้กับเพื่อนอ่ะจะใช้ในสถานการณ์กึ่งทางการขึ้นไปนะครับไซโยนาระ ก็เป็นคำที่ไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้นแต่ก็ไม่ถึงกับว่าโอเคลาจากกันแล้วชาตินี้จะไม่ได้เจอกันอีกอะไรขนาดนั้นในกรณีที่สมมติว่าเราลาจากกับเพื่อนอย่างเงี้ยโอเคแล้วแบบมาเจอเราส่วนมากจะใช้คำว่าจ้าเนหรือว่ามาตาเนซึ่งมีอารมณ์ประมาณว่าโอเคเจอกันคราวหน้าหรือว่าคราวหน้ามันแปลว่าคราวหน้าเฉยๆคำว่ามาตาเนเนี่ยมาตะแปลว่าคราวหน้าก็ความจริงก็คือเป็นการย่นย่อจากว่าเจอกันคราวหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับเหลือแค่ว่าคราวหน้าเฉย
อย่างของจีนอันนี้เราอาจจะเรียนไม่ถึงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันคือถ้าเกิดลองเทียบกับภาษาไทยก่อนอะคือภาษาไทยอย่างคำว่าลาก่อนโดยตรงอะส่วนตัวเลยนะเป็นคนที่เลี่ยงใช้คำนี้เพราะมีความรู้สึกเหมือนกับแบบ
อืม
กูจะไม่ได้เจอกับมึงอีกนานหรืออาจจะไม่ได้เจอเลยก็
ใช่ใช่
จะใช้คำว่าไว้เจอกันใหม่หรือว่าเออไว้เจอกันแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยโดยส่วนตัวจะใช้คำนี้ซึ่งเราไม่รู้ว่าเพราะว่าเราได้รับอิทธิพลจากการเรียนภาษาจีนด้วยหรือเปล่าเพราะภาษาจีนนะเรายังหาคำว่าลาก่อนตรงตัวไม่เจอมันอาจจะมีในระดับที่สูงขึ้นหรือไงเราก็ไม่รู้แต่คือภาษาจีนจะมีคำว่าใจเจียนที่ทุกคนรู้จักกันดีก็คือใจแปลว่าอีกครั้งหนึ่งเจียนก็คือพบก็คือไว้พบกันใหม่นั่นแหละแต่ว่าเอาจริงๆอ่ะคำว่าใจเจียนอ่ะบางทีมันจะไม่บอกเวลาเราสามารถเปลี่ยนคำว่าใจเป็นเวลาได้เช่นหมิงเทียนเจียนเจอกันพรุ่งนี้ หรือเซี่ยชื่อเจี้ยนเจอกันครั้งหน้าอะไรเงี้ยบางทีก็คือจะเป็นการใช้บอกระบุเวลาเลยถ้าเกิดว่าเราอยากจะแบบบอกให้ชัดขึ้นประมาณนี้คือภาษาจีนอาจจะคือมีคำว่าเจี้ยนตัวเนี้ยตามด้วยเวลาด้านหน้าก็คือเป็นคำลาได้หมด
อืมเจี้ยนที่แปลว่าแบบเจอกันแปลว่าเห็นหน้ากันแปลว่าได้เจอกัน่ใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้คล้ายๆกับภาษาญี่ปุ่นอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้คำว่ามาตะมาตะแปลว่าครั้งหน้าแต่ว่าจะต่างกับตรงภาษาญี่ปุ่นตรงที่ว่าภาษาจีน
ใช
เปลี่ยนคำว่าคราวหน้าเป็นเวลาถูกไหมครับอย่างเช่นใจเจียนเป็นหมิงเทียนเจียน
ก็ใช้คำว่าคราวหน้าก็ได้ครับมีเซี่ยชื่อเจี้ยนอันนี้ตรงตัวเลยเจอกันคราวหน้าเปลี่ยนเป็นเวลาประเภทเป็นครั้งก็ได้อะไรเงี้ยหรือเซี่ยโจเทียนเซี่ยโจเจี้ยนเจอกันสัปดาห์หน้าอะไรเงี้ยก็ได้
แต่ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยอะทิ้งเราจะเก็บคำว่ามาตะเอาไว้อย่างเช่นมาตะอาชิตะอาชิตะแปลว่าวันพรุ่งนี้ก็จะแบบว่าคราวหน้าวันพรุ่งนี้อะไรเงี้ยคราวหน้าวันพรุ่งนี้แทนที่จะบอกแค่ว่าแทนที่อย่างภาษาจีนเราเปลี่ยนคำว่าใจเป็นหมิงเทียนถูกไหมแต่ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะคงคำว่ามาตะเอาไว้แล้วก็เติมเวลาเข้าไปอย่างเช่นมาตะอาชิตะอย่างคราวหน้าก็มาตะจิไกมาตะคอนโดอะไรประมาณนี้ครับ
มีความคล้ายกันมากเหมือนกันนะ <laughs> จริง
ใช่ <laughs> แต่ก็นะ
ๆเป็นภาษาที่จะก็ไม่ห่างกัน
แต่ส่วนตัวคิดว่าส่วนมากคำทักทายคำร่ำลาอะไรอย่างเงี้ยในหลายๆภาษาภาษาที่แบบอาจจะแตกต่างกันมากอย่างเช่นถ้าเกิดเราคิดถึงภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยเราก็จะก็มันก็มีความคล้ายกันบ้างอย่างเช่นเราพูดถึงเราเจอกันตอนเช้าก็ใช้ good morning อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับก็ถ้าเกิดภาษาจีนตามตำราก็จะมีอย่างคำว่าเจ้าช่างเหา
ใช่ มีเจ้าช่างเห่าแล้วก็หรือไม่ก็เปลี่ยนเป็นเจ้าแต่เอาเข้าจริงๆเรากำลังคิดอยู่ว่าอิทธิพลที่มันคล้ายกันอ่ะอาจจะเป็นตอนยุคล่าอาณานิคมที่แผ่อิทธิพลการทักทายอะไรเงี้ยเลยส่งอิทธิพลมาเหมือนกันแต่ว่าเอาเข้าจริงๆอ่ะมันก็ส่งไม่สมบูรณ์สุดท้ายธรรมชาติของภาษาก็จะแบบบอกเนื้อแท้ของมันออกมาพอสมควรอย่างเช่นของภาษาจีนอ่ะคำทักทายที่เป็นคำถามไถ่ก็ยังอยู่
อ่า
อืม
อืมโอเค
อย่างของภาษาไทยคำว่าสวัสดีโอเคเดี๋ยวนี้ก็เริ่มติดปากเพราะว่ามันก็หลาย generation แล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ยังมีการทักทายที่แบบไม่ใช่สวัสดีก่อนอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันอันนี้ยังไม่เคย proof theory แต่ว่าคือเป็นสมมติฐานที่เราตั้งไว้ว่าแบบเออมันน่าจะสอดคล้องกับประวัติศาสตร์ช่วงนี้นะ
อือฮึอือฮึอ่ะโอเค น่าจะคุยกันเจาะลึกล้วงลึกกันได้พอสมควรนะครับเกี่ยวกับภาษาจีนและภาษาญี่ปุ่น โอเคครับวันนี้พอดแคสต์ของเราก็ได้ล้วงลึกภาษาจีนกับภาษาญี่ปุ่นในแง่ของคำทักทายนะครับไปพอสมควรแล้วตั้งแต่คำทักทายเป็นทางการคำทักทายตามเวลาคำทักทายที่ไม่เป็นทางการคำอำลานะครับก็ขอขอบคุณเกมมากที่สละเวลามาคุยกับเราวันนี้ครับใครที่อยากจะรู้เกี่ยวกับว่าโอเคประโยคภาษาจีนประโยคภาษาญี่ปุ่นพวกนี้เขียนยังไงหรือว่ามีคำอ่านยังไงก็ดูได้ที่วิดีโอ YouTube ของเรานะครับแล้วก็ใครที่มีประสบการณ์การเรียนภาษาต่างประเทศหรืออยากจะเอาเรื่องเกี่ยวกับภาษาต่างประเทศมาเล่าสู่กันฟังก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ที่ YouTube ของ VlogPP125 ของเราหรือว่าที่ Facebook Page นะครับ ซีรีส์ภาษารอบโลกคราวหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรผู้ที่สนใจอย่าลืมกด subscribe podcast ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นในแอป podcast หรือบน YouTube ครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Facebook Page ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ